วันนี้ผมจะมารีวิว earpods ใหม่ที่ Apple เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ สำหรับใครที่ตั้งใจจะซื้อ iPhone ห้า iPod touch หรือว่า ipod nano รุ่นใหม่ ตัด earpods ตัวใหม่นี้ออกจาก list ได้เลย คงไม่ต้องซื้อตัวแยก เพราะมันจะมากับ เพราะมันจะมากับกล่องอยู่แล้วครับ ยกเว้น iPod Shuffle iPod Classic ที่ยังจะได้รุ่นเก่าอยู่ ขอเปิดตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่เซียนหูฟังหูทองอะไร แต่ก็ยอมรับว่าเป็นผู้ฟังที่ใส่ใจเรื่องคุณภาพเสียงระดับหนึ่ง ส่วนตัวผมจะชอบเสียงใสและเบสแบบกลางถึงหนัก แต่จะไม่ชอบเบสที่หนักมาก หูฟัง Beats ของ ด็อกเตอร์ Dre ทั้งหลายจะไม่ใช่สไตล์ผม แล้วก็ไม่ชอบหูฟังแบบ in-ear ด้วย เพราะรู้สึกอึดอัดฟังนานไม่ได้ ด้วยดีไซน์ใหม่ และคำโฆษณาของ ไอ เอฟ ที่พูดถึงความสบายและเสียงเบสที่แน่นขึ้นของ earpods เลยทำให้ผมสนใจขึ้นมา หลังจากที่ได้ลองเข้าไปอ่านรีวิวในเว็บ Apple เองจะเห็นผู้ใช้หลายคนชมกัน ถึงขนาดมีบางคนพูดว่า earpods สามารถเอาไปเทียบกับหูฟังราคา สองสาม พันของบอสที่เขาใช้อยู่ได้เลย ไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ ถ้าดูจากการให้ดาวจะเห็นรวมๆได้เกือบ ห้า ดาว แต่ก็ไม่ได้ดีเลิศเสมอไปครับ ดูเหมือนบางคนจะบ่นเรื่องใส่แล้วไม่เข้าหูหลุดง่าย ซึ่งผมเข้าใจว่ามันคงไม่ได้เหมาะกับหูทุกคน แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับด้วยความที่อยากได้หูฟังอยู่แล้ว ผมเลยตัดสินใจซื้อ หลังจากได้ลองฟังด้วยตัวเอง สัมผัสแรกที่ได้คือมันขัดขัดเคืองเคืองหูอยู่นิดหน่อย เพราะด้วยความที่เป็นพลาสติกและใส่ไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ หลังจากที่ผมได้ลองปรับให้เข้าที่ลงกดให้กระชับหูมากขึ้น แล้วก็ออกแรงระดับหนึ่งให้รู้สึกแน่นๆหู เท่านั้นแหละครับ รู้สึกได้ว่าสบายหูและเสียงก็ดีขึ้นมาก วิ่งกระโดดได้สบายเลยครับ ข้อสำคัญสำหรับการใช้ AirPods ต้องปรับและใส่ให้เข้าหูจริงๆ เพราะมันจะมีผลต่อความสบายหูและเสียงมากครับ สองคือต้องยอมรับว่าเสียงที่ให้ใสและเบสนุ่มกว่าเดิมมาก ยิ่งเมื่อเทียบกับหูฟัง Apple รุ่นเก่า ยิ่งเห็นได้ชัดถึงความแตกต่าง หลังจากผมได้ลองใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอย่างต่อเนื่องประมาณ สาม ชั่วโมง ถือว่าไม่ทำให้ล้าหูเลยครับ ข้อ สาม ที่สังเกตเห็นได้ว่าพัฒนาขึ้นคือปุ่ม ฟังก์ชันการควบคุมจะเหมือนรุ่นเก่าทุกอย่าง ตั้งแต่ next เพลงด้วยการกด สอง ครั้ง หรือกด สาม ครั้งเพื่อ reverse หรือจะเพิ่มเสียงครับ ลดเสียง รับสายโทรศัพท์หรือวางสายโทรศัพท์ ฟังก์ชันจะเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ที่รู้สึกได้ต่างกันคือปุ่มจะใหญ่ขึ้นนะครับ น่ากดมากขึ้น ให้ความรู้สึกกดง่ายลงเมื่อเทียบกับรุ่นเก่ามากครับ ส่วนเรื่องไมโครโฟนถือว่าเสียงดีขึ้นมาอีกนิด นี่คือเสียงที่ได้จากการอัดด้วยไมโครโฟนใน earpods รุ่นใหม่นี้ครับ สำหรับผม earpods ตัวนี้ผมให้ สี่จุดห้า ครับ อีก ศูนย์จุดห้า เป็นความรู้สึกขัดๆเคืองๆหูอยู่ใช้มาได้เกือบสักอาทิตย์แล้ว ยังไงก็แล้วแต่ครับ สำหรับใครที่กำลังจะซื้อหูฟังราคาระดับ พัน สองพัน หรือ สามพัน บาท ลองพิจารณา earpods ตัวนี้ก่อนได้ครับ เผื่อมันสามารถตอบสนองความต้องการในราคาที่ถูกลงได้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ